สวัสดีครับ FC ช่องทีธงธรชาแนล FC น้องต้นข้าวสุปรียา วันนี้นะครับเรามารายงานตัวแต่เช้าหน่อย เพราะว่ามีภารกิจนะครับ จะพาคุณแม่ไป นะไปพบหมอนะครับ ตามที่หมอนัด วันนี้หมอนัดตรวจสุขภาพติดตามผลนะครับ หลังจากที่มีอาการไม่สบายจากสโตรก นะเมื่อ นะกลางเดือนที่แล้วนะครับ วันนี้ก็หมอก็นัดเราก็ต้องไปนะครับ ตามภารกิจ FC น้องต้นข้าว FC ช่องทีธงธรชาแนลนะครับ ก็คงจะมีความสุขกันทุกคนนะครับ ในช่วงนี้บรรยากาศดีนะครับ อากาศดีอากาศเย็นสบาย อากาศก็จะเริ่มเย็นเย็นนะครับพรุ่งนี้จะเย็นมากกว่านี้นะครับ ก็รักษาสุขภาพด้วยกันแล้วกันนะครับ ดูแลตัวเองให้ดี นะเพราะว่าถ้าหากว่าสุขภาพเราดีนะครับนะ สุขภาพร่างกายดี จิตใจมันก็จะผ่องใส ในทำนองเดียวกันจิตใจผ่องใสร่างกายเราก็จะแข็งแรงเช่นกัน ฉะนั้นทั้งร่างกายและจิตใจนะครับ เราต้องรักษาไว้ให้ดี เอาพลังบวกเติมให้เต็ม <laughs> ไล่พลังลบออกให้หมด เหมือนกับที่ น้องต้นข้าว เทพธิดาตัวน้อยนะพยายามที่จะบอกพวกเราเสมอ นะ ในแม้ว่าน้องจะแบกภาระหนักขนาดไหนก็ตาม ในส่วนของน้องต้นข้าวความสำเร็จและปัญหามันก็มาด้วยกันนะครับ เหมือนกับคำพังเพยที่พูดไว้เสมอนะครับ บ่อยๆนะยิ่งสูงยิ่งหนาว นะเมื่อเราดีเมื่อเราทำดี นะเมื่อมันเด่น นะมันก็จะมีคนทั้งชอบและไม่ชอบมันเป็นเรื่องธรรมดาของปุถุชน นะเราจะหวังว่าให้คนทุกคนในโลกนี้นะครับ ชอบเรารักเรา เหมือน กันทุกคน หรือเหมือนกับที่เรารักเขา เหมือนกับที่เรามีความปรารถนาดีกับเขา มันเป็นไปไม่ได้ นะก็มีบางส่วนที่ เขารักมีบางส่วนที่เขาเกลียดก็ช่างเขา <laughs> เอาพลังบวกเอาสิ่งดีๆเก็บเอาสิ่งดีๆครับในช่วงชีวิต ของมนุษย์มันไม่ยาวนาน นะช่วงชีวิตคนเรามันพูดง่ายๆไม่ถึง100 ปี นะฉะนั้นเรื่องอะไรที่มันจะนำมาซึ่งความสุข สุขกายสุขใจ เรื่องอะไรที่เป็นเรื่องดีๆเป็นพลังบวกเก็บเข้ามาให้เยอะๆ ดูน้องต้นข้าวความสำเร็จของน้องต้นข้าวกว่าจะได้มาใครๆก็รู้พวกเรารู้ดี ในระหว่างเส้นทางก่อนที่จะมาถึงจุดสำเร็จในวันนี้ นะมันไม่ใช่ธรรมดา ขณะนี้น้องต้นข้าวถึงจุดสูงสุดหรือยังนะครับ เราไม่อยากใช้คำว่าจุดสูงสุด เพราะว่าถ้าหากว่าจุดสูงสุดก็เตรียมตัวที่จะลง นะ ถ้ามันถึงจุดสูงสุดเมื่อไหร่ นั่นก็คือว่า ทุกอย่างมันจบ ทีนี้ก็จะถึงขาลง น้องต้นข้าวนะครับ ในขณะนี้กำลังไปเรื่อยๆ ตามวิถีชีวิต <coughs> น้องขึ้นไปเรื่อยๆครับ ยังไม่ถึงจุดสุดยอด วันนี้น้องได้รับนะความนิยมจาก FC ทั่วโลก เราเห็นปรากฏการณ์หนึ่ง เหตุการณ์หนึ่งที่เป็นที่น่า พูดง่ายๆว่าทุกวงการเนี่ย เกิดความตื่นตะลึง นะจากกิจกรรมนะการจัดโหวตนะทำโหวตของนะไทยรัฐอวอร์ดเนี่ยมันทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่ วงการดาราศิลปินเนี่ย ตกใจครับ ตกใจ ว่าต้นข้าวสุปรียาตาอุดมมาจากไหน <laughs> ทำไมน้องสามารถนี่ทะลุทะลวงขึ้นไปนี่ไม่ใช่เฉพาะวงการลูกทุ่งหมอลำนะ น้องสามารถทะลุแซงขึ้นไปในพวกไอดอลต่างๆ ในดาราที่ดังๆ นะเป็นไอดอลระดับประเทศอะนะคะแนนโหวตนี่มาจากไหนไม่รู้นะเขาบอก <laughs> สื่อก็บอกนะ โอ้โหปรากฏการณ์นี้เป็นเรื่องที่ สะเทือนทุกวงการ นะมันเป็นความสุขของพวกเราไหมเป็นความสุขของพวกเรา แต่เราก็อย่าไป เปิดนะอย่าไปทำอะไรให้มันเกิดเป็นแค่รอยด่างในความสำเร็จ นะเพียงแต่จุดเดียวหยุดเดียวบางทีคำพูดเล็กๆน้อยๆที่เราดีใจกับความสำเร็จของน้อง มันอาจจะไปสะเทือนใจ นะความผิดหวังของใครบางคนของกลุ่มบางกลุ่มเนี่ย มันก็จะเกิด นะภาวะอะไรอะภาวะสงครามทางจิต <laughs> คนที่ผิดหวังก็จะหาเรื่อง จับประเด็นเล็กๆน้อยๆนะมาสร้างประเด็นให้เราได้ นะน้องต้นข้าวเนี่ยมีคะแนนโหวตที่เขาสรุปมานะ ที่เขาสรุปมาในขณะนี้น้องต้นข้าวเนี่ยมีคะแนนโหวตทั้งหมดเลย 250,000 กว่าเกือบ260,000อ่ะ นะเมื่อวานวันก่อน นะแต่ว่ามีศิลปินคนหนึ่งนะที่เป็นดาราดังมาก นะคนละส่วนนะอยู่คนละกลุ่ม คนละกลุ่มกับหมอลำลูกทุ่งหมอลำลูกทุ่งที่น้องอยู่ในกลุ่มเนี้ย นะตรงนั้นเขาอยู่ในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่ง คนนั้นก็ 250,000 เหมือนกันแต่น้องต้นข้าวชนะนะในหลักพัน นะก็เป็นเรื่องที่เขาก็สนใจ เราดีใจครับเห็นข่าวนี้เราดีใจ เราชื่นชมนะกับความสำเร็จของคนที่เรารัก น้องต้นข้าวได้มานี่ผมว่าไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะด้วยความสามารถในทุกเรื่องมีหลายอย่างที่น้องสามารถที่เป็นดาราได้นะน้องสามารถที่จะเป็นศิลปินนักร้องได้ น้องสามารถที่จะเป็นเรียกว่าเป็นนักพูดที่กระตุ้นนะกระตุ้นให้เกิดนะแรงนะทำให้เกิดแรงต่อสู้นะเขาเรียกว่าเป็นผู้ปลุกกระแสปลุกแรงในการที่จะสร้างพลังนะเป็นคนที่พูดแล้วก็ทำให้คนฟังเนี่ยเกิดพลัง น้องมีคุณสมบัติมากมายนะที่น้องสามารถที่จะเลือกเส้นทางได้ เส้นทางของศิลปินนักร้องเนี่ยน้องโอเคแล้ว ทีนี้อาชีพที่สองอาชีพที่สาม sideline ต่อไปได้หลาย sideline นะน้องสามารถที่ทำได้นะเราก็รอดูว่าเด็กคนเนี้ยนะเด็กคนที่เราพวกเรานะครับพ่อพ่อแม่เนี่ยประทับใจเนี่ยน้องในขณะนี้นะยังเป็นเด็กหญิงอยู่นะเมื่อน้องขึ้นนางสาวนะอีก2 ปีนะอีก2 ปีน้องก็จะนะขยับจากนะวัยรุ่นตอนต้นไปถึงวัยรุ่นตอนกลางตอนกลางนะก็จะเข้าสู่วัยรุ่นตอนกลางอายุ15 16 17 18เนี่ยนะเรามาดูว่าความสำเร็จของน้องเนี่ยจะทะลุทะลวงไปถึงไหนได้ ทั้งนี้แหละทั้งนั้นนะ FC พ่อพ่อแม่เนี่ยพึงระวังอย่างหนึ่งว่าเวลาออกความเห็นหรือว่าไปเห็นนะการเม้นของคนที่อาจจะอยู่คนละกลุ่มกับเราเนี่ยถึงแม้ว่าเราไม่พอใจนะมันอาจจะกระเทือนใจหรืออาจจะเราอาจจะคิดมากไปเกินไป เราให้ปล่อยผ่านนะอย่าได้ไปเม้นโต้ตอบ เพราะว่ามันจะเป็นการสร้างนะสร้างประเด็นแล้วก็ทำให้เกิดเรื่องที่มันแทนที่บรรยากาศของเรามันจะดีมันจะเกิดปัญหา ถ้าเราปล่อยผ่านเนี่ยมันก็จบนะความสุขก็จะเป็นของเราถ้าเกิดเราไปใส่ใจตรงเนี้ยนะครับ ความสุขก็จะเป็นของเขา <laughs> ฉะนั้น FC น้องต้นข้าวขอให้ใจเย็นๆนะมีสติมากๆ ส่งเสริมติดตามน้องอย่างมีสตินะครับ ขอให้มีความสุขทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฟังคลิปจนจบ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ